วงคนแปดริ้ว ว่า6 เดือนใช้หมดไหม สิ่งมันคืดยากยังเรื่องใส่เงินเลย ขอนแก่นบ้านผม ลูกพี่3 วันหมดเด็ดขาดนะ นี่คือการกระตุ้น พอพี่น้องลุกขึ้นมานั่งอยู่บนตลิ่ง นายจ้างก็เศรษฐกิจดีลูกจ้างก็เศรษฐกิจดีก็ค่าแรงก็เพิ่มเป็น600ครับ พี่น้องเชื่อไม่เชื่อเพื่อไทย พลังประชารัฐหาเสียงสมัยที่แล้วจะขึ้นค่าแรง425 บาทจนป่านนี้มันยังไม่มีปัญญาขึ้น ใช่ไหมครับท่านสุชาติ ท่านก็ตอบว่าใช่ครับ มึงสิว่าตัวกูยังอีก พี่น้องที่เคารพปริญญาตรีปวส 18,000 มารดาประชารัฐเขียนไปบัด เดี๋ยวนี้จะให้700เดี๋ยวจะให้1,000ถามจริงๆถ้าปราศัยวันนี้พรรคการเมืองอื่นเขาเอาเงิน500มาให้เอาไหม เอา ถ้าเขาเอาเงิน1,000 บาทมาให้เอาไหม เอาแล้วจะเลือกเขาไหม ใจชื่น รับเงิน500รับเงิน1,000 บาท วันที่14 พฤษภา แล้วไปกาเอาเงินหมื่นครับ รับเงิน500รับเงินพัน14 พฤษภาไปกาเอามือเงินหมื่น อันนั้นเป็นของแถม ผมไปทั่วประเทศแล้ว กระแสของพรรคเพื่อไทยเที่ยวนี้ครับ แรงกว่าตอนท่านยิ่งลักษณ์หาเสียง สูสีกับสมัยท่านทักษิณชินวัตร ผมโทรคุยกับทักษิณ มีบางคนเตือนผมว่าอย่าพูดถึงทักษิณนี่มันผิดกฎหมาย ผมบอกถึงทักษิณมันหนักหัวมึงบอกประยุทธ์ เพราะทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีกว่านายกทุกคน นายกทักษิณคิดถึงประชาชน นายกเข้าไปบริหารเงินงบประมาณ คิดต่างกัน ประยุทธ์เป็นนายกเป็นทหารไปใช้เงินงบประมาณซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ ซื้อเครื่องบินขับไล่ ซื้อรถถัง มึงสิมาลบกับไผวะ ทักษิณ หมอสงวนนิตยลำพงมาเสนอเรื่อง30 บาท ซึ่งเคยเสนอกับนายชวนมาแล้ว นายชวนหลีกภัยเป็นนายกบอกว่าเป็นไปไม่ได้ใช้เงินเยอะ หมอสงวนเอามาเสนอทักษิณทักษิณดีดนิ้ว30 บาทใช้ได้ไหมครับ อยู่นี่ครอบครัวไหนใช้30 บาทยกมือขึ้น โอ้ยพากันป่วยเบิดตัวเลย พี่น้องถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล30 บาทยกขึ้นบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทั่วประเทศไทย ทักษิณคิดต่าง ประยุทธ์คิดต่าง เที่ยวนี้ครับ ผมพูดถึงอายุ ของคุณประวิตร80 แล้ว ประยุทธ์ได้70มันสมควรพอ เป็นอย่างมึงบ่พ่อวะ ประวิตรผมพูดซ้ำว่าใครยุ80 ปีหนักหนวกด้วนมาหู90 ปีพี่น้องมาดูมาเบิ่งห้องไห้100 ปีบ่ไข่บ่ตาย110 ปีเห็นเดือนหงายขึ้นว่าแมนไฟใหม่120 ปีนั่งอยู่นี่ไข่บ่ไข่ก็เอาไปทิมครับสาธุครับ